Crewmate Crewmate ไป cargo bay ยังไม่รู้เลย quest แม่งมีที่ไหนบ้าง รู้แต่ว่าไป cargo ถ้าอีวาเป็นนี่กูตาย โอ้โห ตู้เซฟ อ่าเจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง โอเค ฮะ quest ตู้เซฟนี่ไม่ยากนะ เฮ้ย มี quest ห้องน้ำจริงวะ เออ ปั๊มจะโคก มันสูบซ่วมมันนะนะ โอ้นี่นะ โอเคโอเค จริงๆเรามีข้างล่างนะ ไปหนีก่อนละ ไปครับไปครับ ฮอย เอ่อแปดสองห้าสองเจ็ด โอเค
Okay.
เฮ้ย zbingz อ่าเก่งมากเก่งมาก ทำตัวมีประโยชน์พิรุษประโยชน์ เฮ้ย
พี่
เกิดอะไร
พี่
อะไรวะ
อุ้ย
เอ้าใจร้าว
สาม อุ้ย พี่มีศพอยู่ตรงนี้ แล้วประตูปิดหนักมากตอนที่ผมมา
แสดงว่าฆาตกรอำพรางศพ
เจอพี่กิต
ไม่ได้ฆ่าเองใช่ไหม
ไม่ได้ฆ่าครับพี่ถ้าพี่
ฆ่าเอง
ฆ่าคือต้องมีเลือดกระฉูดแล้วพี่ผมเพิ่งเดินมาพี่ก็เห็น
ไม่แต่ของพี่อ่ะเห็นเห็นศพของใคร
ของเออของ Double K ครับ
สีน้ำตาลสีน้ำตาล
สงสาร
อ๋อไม่ใช่อัน
อ่ะ
อันอันนี้ผมเห็นศพพี่กิตพี่กิตอยู่ตรงห้องเล็กๆอ่ะไอ้ย่อยๆอ่ะอยู่ตรงแถวตรงกลางอ่ะมีใครผ่านไปตรงนี้ป่ะ
ยังไม่ผ่านเลย
ผมผ่านแป้งแล้วก็มาเจอเจอ jubjangch
ไม่ หนูอยู่ตรงห้องไอ้ตรงท้ายเรือ แล้วก็หนูก็วนขึ้นมา คือหนูพยายามจะเอาไอ้ที่รางเลื่อนๆเนี่ย มาหลายรอบแล้ว แล้วก็ไม่มีใครเอามาฝั่งนี้สักทีหนูก็เลยเดินวนไปวนมาอยู่ตรงนั้น
แล้วพี่แป้งก็ไปสูดขี้อยู่ที่ห้องส้วมด้วยค่ะ
ผมเพิ่งสูดขี้มา
ใช่พี่แอบอยู่ พี่แอบดูเผื่อเจอฆาตกรเดินผ่าน
แจงแจงไปดูดขี้อยู่เมื่อกี้
เออหนู
ดูด้วยอะไรฮะ
ดูดได้ปาก
เออเออส่วนศพเคเคอ่ะมีใครสวนมาจากด้านบนไหมครับพี่เพราะว่าผมมาจากข้างล่างอ่ะไม่เจอใครเลย
ตรงนั้นประตูมันมันปิดพอดีอ่ะไม่รู้เหมือนกันเพิ่งมา
แต่ว่าเมื่อกี้ออกันเยอะมากนะตรงอยู่ที่ประตูอ่ะ มีพี่ไม้มีแป้ง
มี jubjangch
แล้วก็เปิดดูก่อนเพราะผมอยากจะรู้ว่าฆาตกรเป็นที่ไหน
แล้วเราปางอยู่ไหน
เออปางดีกว่า
ไททานิกล่างซ้ายพี่ แล้วหนูเพิ่งผ่านกับพี่โตที่ห้องครัว
สองเป็นสองคนปะเนี่ย พี่โตดูเงียบ
ไม่ได้ไม่ได้เงียบกำลังแบบนั่งอยู่งง map อยู่แบบมึนจัด
เฮ้ย
พี่โตกับพี่
เฮ้ย
นี่เราเล่นมาห้าตาแล้วนะเราไม่ควรจะงงแล้วไหม
พี่ยังมึนอีกเหรอ
พี่ก็พี่แก่แล้วพี่ก็เดินก็เดินสะดุดนู่นสะดุดนี่
เฮ้ย
สะดุดอะไร
งั้นจิ้มกล้วยสักหนึ่งจิ้มละกัน
เฮ้ยสะดุดเหรอ
เอางั้นเหรอ
สะดุดเอามีดฆ่าควานท้องใครเปล่า
สะดุด
ถือมีดแล้วสะดุดไปแทงใคร
โอ้แล้วไปเลยสะดุดทีหนึ่ง
คือพี่โซแบบเหมือนงงๆแล้วก็ตายแบบ slow motion
ตายงงๆด้วยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย เออ engine engine ใช่ไหมเออเกือบอยู่เกือบอยู่ ผมจะมีห้องตรงนั้นนะครับ ใช่วะ เออโอเค แบบมันกว้างจัด โอ้โห เกียรติการอากาศรูด ที่แห่งนี้ที่มีคนตาย เฮ้ย จุ๊บแจงว่ะ อุ้ย โอ้โห
พี่บ๊อบผมนึกว่าพี่บ๊อบผมนึกว่าพี่เป็นรูปปั้นพี่
อะไรนะ
ผมนึกว่าพี่เป็นรูปปั้น
เอ้า
คือคุณรู้ไหมว่าเขาใช้เทคนิคการ
ไฟติดขึ้นมาปุ๊บเอ๊ะรูปปั้นมีตรงนี้เนี่ย
ผมอยากโดนผมอยากโดนผมอยาก
คุณใช้เทคนิคมันเป็นรูปปั้น
แจงคือ เขายืนรอเรานั่งลิฟต์ไปแล้วเขาก็ฆ่าตรงนั้นเลย
แล้วทำไมไม่เชื่อพี่
สองศพรวด
หาศพเลย
พี่โซแล้ว
ตาย
ผมไม่ได้ฆ่านะศพนั้นอ่ะ
ตายคาที่กดเลยป๊อปมันฆ่าเองหมดเอง crewmate นะครับท่านผู้ชมว่า crewmate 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 ไป bridge แล้วกัน เฮ้ยรอดละกูรอดละถ้า ที เอ็ม พี เป็นเราก็รอดไง เดี๋ยวเราค่อยย้อนไปอีกทีหนึง เราต้องไปสูบส้วมก่อน สูบส้วมสูบส้วม อ๋อ ทีนี้มีแต่ของอร่อย โอ้ cargo bay
ศูนย์สามเจ็ด
เยี่ยม เหมือนมีใครรูดบันได อ่าเราก็ <coughs> ไปห้อง electrical นะครับผมห้องไฟฟ้า เพื่อไปทำอะไรบางอย่าง หุย
โอ้โหพูดได้เยอะเลยครับพูดได้เยอะเลยครับ
ดีใจมากครับผมยังไม่ตายครับ
อ้าวอะไรเนี่ย
ด้วย
ตอนอยู่ตรงไหน
ห้องไฟฟ้า electrical อ่ะข้างในสุดเลยแบบหลืบรูข้างในอ่ะที่เป็นเป็นมันจะมี quest quest หนึ่งอ่ะ
แสดงว่าการ
พี่แป้งครับ
ตอนแรกที่ไฟดับ ต้องมีคนล่อลวงพี่โซไปฆ่าแน่นอน แต่ว่าพวกเราอยู่กันเยอะมาก
ผมพูบผมพูบให้ได้ชัวร์ๆสามคนครับมีเคเคบริสุทธิ์มากแล้วก็ใจร้าวนะฮะ
บริสุทธิ์มาก
รอบนี้เคเคไม่ตายเหรอ
เฮ้ย มันผิดพลาดแหละผมว่ามันผิดพลาดแล้ว
เฮ้ย
ตายครับ
ที่ฆาตกรฆ่าช้าเพราะว่าฆาตกรอยู่กับพวกเราหรือเปล่าพี่แป้งหรือเปล่า
โอ้โหเอาเวลาตรงไหนอะ
เออแป้งเปล่า
เดินมากับพี่โซตอนแรกคือเจ๊แป้งค่ะ
อ่า
อ้าว
แป้งอาจจะฆ่าแล้วก็ฉีกไปหาทุกคนไง
ไม่ไม่ปางเราเกิดมาคู่กันใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บ
สามคน
แล้วเกิดมาสามคนมีแป้งมีปางมีพี่โซพอเสร็จปุ๊บแป้งเดินมาทางซ้ายมือมันจะมีห้องที่เป็นเหมือนไอ้กลมๆที่มันมีฟู่ๆอ่ะแล้วแป้งก็เจอเคเคแล้วแป้งก็เดินวนเคเคตั้งแต่ตอนนั้นเลยจะเอาเวลาที่ไหนไปฆ่าครับผม
แต่ว่าเคเคไม่ตายตาแรกนี่เคเคก็มีสิทธิ์เป็นอยู่เหมือนกันนะ
เฮ้ย
ผมเดินมาผมเดินมา
นี่คือผมอยู่กับฆาตกรทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเป็นไปได้นะเพราะว่าฆาตกรฆ่าแค่คนเดียวอีกคนนึงอาจจะอยู่ในหมู่พวกเรา
ผมเป็นผู้บริสุทธิ์ผมเดินมาผมเจอพี่แป้งเลยผมยังไม่ทำอะไรเลย
งั้นโหวตโหวตเคเคไหม
เอาสักแต้มไหมเคเคเอาสักแต้มไหม
นี่ผมอุตส่าห์ได้เดินพี่
หลอกมาศพเดียวเอง skip ปะ
อ่า
จริงเหรอ
ตายศพเดียวตายศพเดียว
มันไม่เห็นใครเลยตรงนั้น
ปุ๊บเลยไม่ได้ไงเพราะว่าแบบมันใหญ่มันอาจจะมีคนอยู่ข้างๆก็ได้
จุ๊บแจงฆ่าแล้วฆ่าแล้วพยายาม
แจงเดินผ่านใจร้าวมาค่ะถ้าใจร้าวเดินผ่านแจงไปแล้วใจร้าวไม่ตายอย่าเรียกแจงว่าแจง
เฮ้ย
ให้เรียกให้เรียกว่าอะไรให้เรียกว่าอะไร
ใจที่แสนจะ
ชิชนกอ่ะชิชนก
แขนแหละดูออก
ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะพี่
อ่า วันนี้หลอนจริง โอ้โอเค ดูนี่ตรงนี้ ไปทำ quest พี่ต้าอยู่ในรู ตอนแรกว่าจะทำแบบเฮ้ย จะทำ quest ก่อนดีป่ะนะแต่ถ้าทำ quest ปุ๊บอ่าคนแม่งมาพอดีคุณโดนเลยเนี่ยสำเร็จโทษ มันจะซวยเอานะครับผม โอเคถึงเราต้องไปก็คือมี meeting room นะกับข้างหน้าสาม quest เดี๋ยวเราไปข้างหน้าดีกว่า โอ้มันนี่ โอเค อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
double kill แล้วนะเนี่ย double kill แล้ว
double kill แล้วนะ
jubjangch ยังไม่ตายด้วย
ใช่
เฮ้ย
เมื่อกี้
ทำไม jubjangch ยังไม่ตายแล้วคือมันดู มันดูยังไง
คือเมื่อกี้แจงอะเห็นประตูมันปิดอยู่พี่อยู่ตรงห้องที่มันเป็นห้องแต่งตัวที่มันมีผ้าเช็ดตัวกระจัดกระจายอะแล้วแจงก็แบบเดินถอยมาก็งงว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามอะสีส้มอะทำไมไม่เปิดประตูสักทีวะสรุปเป็นศพอยู่หน้าประตู
โอ้
ก็พยายามวิ่งหารอบๆข้างแถวนั้นแล้วมันไม่
อยู่ด้านขวาเลยใช่ไหมจำได้
พี่ jubjangch ฆ่าเองหรือเปล่านี่เนาะ
เอาอีกแล้วนะใส่อีกแล้วนะเราบอกเลยว่าเราไม่เคยเป็นเลย
ผมผมเห็นมณีกำลังหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่ตรงไททานิกแล้วก็มี Double K อยู่ด้วย
ใช่
ตรงกับผมสามคน
ผมอยู่กับมณีตรงที่ซ้ายล่างอ่ะ
ซ้ายล่าง
แต่เมื่อกี้จะผ่าน Double K ตั้งแต่ตอนแรกทางด้านซ้ายเพราะว่าเราเกิดพร้อมกัน
ผมอยู่แถวห้องไฟอ่ะ
ปาง
อะ
เล่านิทานให้เจ๊ฟังหน่อย
เล่าอะไร
นิทาน
ปางอยู่ไหน
เรื่องราวของปาง
เรื่องราวของปางปางก็วิ่งมาเปิดไฟปางไปเอาปืนเข้า
ใช่ใช่ปางเปิดไฟแล้วปางก็ไปทำอะไรนะไททานิก
แล้วไปดาวน์โหลด
ต่อสัญญาณ
เออเออไม่ใช่ดาวน์โหลดมันเป็นต่อสัญญาณ
พี่ป๊อปสารภาพอะไรกับหนูหน่อยดิ
สารภาพว่า
ทำอะไรไม่ดีไว้
เอาอะไรไม่ดี
อะไรวะเนี่ย
ก็ไปทำ quest ไง
เมื่อคืนไปเที่ยวเมื่อคืนไปเที่ยวไหนวะเมื่อคืนไปเที่ยวไหนวะ
เมื่อคืนแอบเที่ยวหรือเปล่า
ก็มีนิดหน่อย ตามภาษาผู้ชาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้เราต้อง
เดี๋ยวโดนโหวตจริงนะพี่โดนโหวตจริงแล้วฮาเลยนะ
คุณ
ยังไงครับสิบห้าวิสุดท้าย
เอาเรื่องส่วนตัว
เราเป็นพ่อบ้านใจ
ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่มั่นใจอยู่
หกคน
ไอ้ไอ้ไอ้คนที่มันไม่เห็นนะก็ไม่มั่นใจหมดอ่ะ
หัวนมฉันจะโหวตหัวนม
เอ้ยหัวนมไม่ได้
มันคือใครวะ
หัวนมบริสุทธิ์
อะไรวะเนี่ยหัวนมบริสุทธิ์ดิ
แดงอ่ะฉันโหวตหัวนมแดง
เอ้า
มีคนโหวตฉัน
เฮ้ย
เราโหวตพี่ทำไมพี่ยังไม่ทำอะไรเลย
พี่แป้งโดนไปสองโหวต
เฮ้ย ใครโหวต
ตะกอนโหวตพี่แน่
หัวนมเป็นคนโหวตเจ้เองแหละเจ้บอยหัวนม
เอาวะผมไปนู่นก่อน หน้าประตู ฮอลลาฮอลลาเชี่ยอะไรวะเนี่ย มันเล่นไงวะ อ๋อโอเค เข้าใจละ เล่นไม่เป็น งง โอเค ทีนี้เราก็จะไปเอ่อ meeting room นะครับแล้วก็ เฮ้ยนั่งนี่ก่อนไหม นั่งนี่ก่อนดีกว่านั่งเรือนั่งเรือ นั่งเรือเดี๋ยวเข้าไป meeting room นะครับ โอ้ นี่มันอะไรกันนี่ อืม โอเค อ๋อ เดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน อ่า โอ้ อ้าวแป้งตาย
อ้าว
อ้าวเคเคเคกับปามีอะไรพูดหรือเปล่า
ปางไม่ได้ทำแต่ว่าปางเดินสวนพี่ดับเบิลเคออกมาแล้วพี่เคออกมาปุ๊บหนูเจอศพ
ใช่เพราะว่า
จะบอกว่า
ศพศพอยู่ตรงไหนอ่ะศพอยู่ตรงไหน
ศพอยู่ตรงห้อง
เอ๊ะฆ่าเองไม่รู้ได้ไงศพอยู่ตรงไหน
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้เป็นคนฆ่า
ลายที่สุด
เฮ้ยเอาจริงๆเอาจริงๆพี่แป้งเขาเป็นคนคุบเราตั้งแต่ wave แรกแล้วเราจะฆ่าพี่แป้งเพื่อให้เราโดนสงสัยเพื่ออะไร
เค เคแต่อย่าลืมนะว่าตอนที่ มีคนตายมันตายคนเดียวแล้วมีมึงกับพี่แป้งแล้วกูอยู่ด้วยกันซึ่ง
งั้น
ปกติว่าถ้ากูไว้ใจใครอ่ะมันต้องเป็นสักคนแน่นอนแล้วพี่แป้งตายอยู่คนเดียว
แจงจะบอกว่าแจงอ่ะเดินผ่านแทบจะทุกคนแล้วแล้วก็ดับเบิลเคปกติเดินผ่านอ่ะมันไม่ได้อยู่กันแค่สองคนมันมีคนอื่นด้วยคิดว่าน่าจะไม่ได้ฆ่าแจงก็เลยแค่นั้น
ตอนนี้พี่แป้งน่าจะกำหมัด
แต่แต่เราเดินผ่าน เราเดินผ่านมณีหลายรอบมากและไอ wave wave ก่อนหน้าเนี่ยก็อยู่กับแก๊งมณีที่ซ้ายล่างซึ่งตรงนั้นมีสองศพโผล่ขึ้นมาแปลว่าเราอ่ะไม่ได้ฆ่าแน่นอนเพราะว่าเราเกาะกลุ่มอยู่กับตรงนั้นตลอดและมีขึ้นมาสองศพ
ปางอยู่เคตลอดเวลาเลยป่ะตอนนั้น
ใช่อยู่เกือบตลอดเลยนะ wave ที่แล้วอ่ะ
ล่าสุดเนี่ยหนูเพิ่งมาเมื่อกี้หนูอยู่คน
ไม่ใช่เอาเอา wave เมื่อกี้สิ wave wave เนี้ยเราเราเดินผ่านมาแล้วเราก็ไม่มีศพนะตรงนั้นอ่ะเราไม่เห็นด้วย
wave ที่ผ่านมานี่คือปางกับเคนี่คือตัวติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
เกือบตลอด
เห็นปะ
ก็เห็น
อืมหรือว่า
ก่อนก่อนหน้าก่อนหน้ามณีก็อยู่กับ jubjangch เพราะเราเกิดห้องเดียวกันแล้วก็มาเจอจุ๊บ
อยู่แค่แป๊บเดียวคิดว่าน่าน่าจะยังน่าจะยัง delay ฆ่าไม่ได้เพราะว่าเพิ่งเกิด
คนดีอยู่
แต่มันมีสองศพไงเพราะเรา
ไม่เดี๋ยวก่อนนะ
ผ่านจุ๊บแจงไปเราก็ไปเจอกับมณีต่อเลย
แต่ถามนิดนึง รอบนี้มันมัน delay ฆ่ากี่วินาทีนะ
สามห้าวิสามห้าวิ
ระวังระวังนะไม่ใช่ผมนะอันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้ปางปางเจอปางเจอศพ
งงแล้วงงแล้วงงแล้ว
แต่ไม่เคยอยู่กับปางตลอดเพราะว่าพี่ไม้อยู่ด้วยไงที่ที่
น่าสงสัยเหมือนกัน
ในห้อง
เออเอ้า
แล้วก็อันนี้ขอพูดอีกอย่างหนึ่งพี่ป๊อปพี่ป๊อปวิ่งตามแจงด้วยเมื่อกี้แจงเข้ามาในห้องพี่ป๊อปเข้ามาทำไมมันไม่มี quest ในห้อง
โบกมือ
ใช่พี่อะต้องการตาม jubjangch ว่า jubjangch ไม่ได้เป็นไง jubjangch sabotage ไง
ไม่ไม่พี่อย่ามายุ่งกับแจง
เอาโอเคไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่ง
อ้าวกูมาห้องนี้ทำไมวะเนี่ย ไกลอ่ะผมมาห้องนี้ทำไมวะนะ เลือกแล้วงงไม่ได้ดูอะไรเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมต้องไปต่อ ไปครับไปครับ ใจสวยใจร้าวว่ะ สวนใจร้าวอุ้ยความรักลงไป ความรักขึ้นมาครับผมผมตายโอเค อ่ะ ทีนี้นะครับผม เราก็ยังไม่รู้เลยว่าคนร้ายเป็นใคร โอ้ เยอะเกินไปแล้ว อืมเยอะมาก ไปละตรงยาวตรงยาวแล้ว ตรงยาวตรงยาว เอาชีด เอาชีด ไปนู้นก่อนไปนู้นก่อน ผมต้องไป นี่ เสร็จหมดแล้วว่ะ โอ้ ว่าแล้วป๊อป นั่นไงโอ้บทเองด้วยนะ
พี่ป๊อปพี่ยังอยู่อีกเหรอ
พี่ป๊อป
อะ
คือเมื่อกี้พี่ป๊อปวิ่งลงมาแล้วพี่ป๊อปเจอแจงพอเจอแจงปุ๊บแจงวิ่งหนีพี่ป๊อปลงมาข้างล่างเหมือนเดิมแล้วพี่ป๊อปก็วิ่งขึ้นไปโหวต
อะไร ไม่ใช่
ใช่หรือเปล่าแล้วไม่ไม่งั้นพี่เห็นศพได้ไง
ผมว่าพี่ป๊อปคือผมมาปุ๊บพี่จุ๊บแจงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่เพราะพี่เขาอยู่กับผมตลอดตอนเนี้ย
ใช่
แล้วรู้ได้ยังไงว่าเขาจะไม่ฆ่าคือฆาตกรหยิบมีดมาเมื่อไหร่ก็ได้จะฆ่าเมื่อไหร่ก็ได้จะไว้เมื่อไหร่ก็ได้
ถ้าแจงฆ่าพี่ต้องเห็นเพราะเมื่อกี้แจงแจงเจอพี่ก่อนถูกปะพอแจงเจอพี่ปุ๊บแจงวิ่งกลับมาทางเดิมแต่พี่ขึ้นวิ่งขึ้นไปโหวตทำไมตั้งแต่พี่
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
จุ๊บแจงเองหรือเปล่าจุ๊บแจงเอง
วิ่งลงมาพี่ถึงไปโหวต ไม่ใช่แล้วพี่ป๊อป
โอ้จุ๊บแจงทำไมทำอย่างเงี้ย
ใจแล้วกูก็เป็นได้ แจงบอกแล้วว่าแจงอยู่กับใจร้าวตลอดเลยถ้าใจใจแจงอยู่กับใจร้าวแจงเป็นนะไม่มีทางที่ใจร้าวจะมีชีวิตรอดเลยพี่
ใช่ผม ใช่พี่
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เปล่า
ไงครับพี่ว่าไงนะ
ใจร้าวมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เปล่า
ร้อย
ผมมั่นใจในตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแน่นอน
ไม่ใช่ดิมั่นใจจุ๊บแจงร้อยเปอร์เซ็นต์เปล่า
ภาพที่แจงเห็นคือพี่ป๊อปวิ่งลงมาเจอแจงก่อนปะ
สร้างความปั่นป่วน
ตามตามมา
หน้ากันรอบนึงแล้วพี่ก็วิ่งขึ้นไปโหวต
ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนฆ่าไม่แล้วจุ๊บแจงรู้ได้ไงว่าไอไอมีศพอยู่ข้างบน
อ้าวแล้วไม่งั้นพี่จะขึ้นไปโหวตได้ไงพี่วิ่งขึ้นไปปูแล้วพี่ก็โหวตเลย
อยู่ตรงไหน ไม่ใช่ก็ศพอะมันอยู่ข้างหน้าของไอ้ตรงไอ้ตรงที่มันจะกดไอ้ตรงรหัส sabotage เลย
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่วิ่งลงมาก่อนนะแล้วพอพี่เจอแจงปุ๊บพี่ก็วิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วพี่ก็ไปโหวต
ไม่ใช่พี่มาจากทางขวา
ใช่หรือเปล่าพี่ป๊อปแจงเห็นพี่วิ่งลงมา
เนี่ย ไม่ใช่แล้ว รู้ได้ไงว่าไอ้
อ่ะ
มันมาได้หลายทางไงมันมีทางข้างบนกับทางข้างล่างซึ่งพี่
เถียงกันเถียงกัน
ไม่ไม่เมื่อกี้พี่วิ่งลงมาข้างล่างแล้วพอพี่เจอปุ๊บพี่ก็วิ่งขึ้นไปโหวต
อ่ะเจอต้นแล้วพี่สวนลงมา เอาแล้วทำไมจุ๊บแจงถึงไม่วิ่งสวนขึ้นไป
แต่อันนี้คือภาพที่แจงเห็น
เออพี่พี่ไม่ไม่ถามอีกคนหนึ่งเลยเหรอ
โหวตโอ้ อ่าแล้วแล้ว แล้วปางอ่ะปางอยู่ไหน
ปางกด sabotage อยู่ฝั่งซ้ายอะไม่รู้เรื่องอะไรเลยกดไม่ผ่านด้วย
แต่วิ่งเจอใจร้าวแบบตลอดเลยแล้วใจร้าวไม่ยอมวิ่งมากดไอ้นี่สักที sabotage อะแจงก็เลยวิ่งวิ่งมาเองแล้วก็เจอพี่ป๊อป
พี่ป๊อปผมว่าไงครับพี่ป๊อปพี่จริง
ใช่ อ้าวโอ้ยพี่ป๊อป
ไม่ใช่พี่ไม่เคยทำอะไรใครเลย
พี่ป๊อปจะฆ่าแจง
หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไอ้พวกชั่วร้าย
พี่ป๊อปจะฆ่าแจง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไอ้วิศวะ
คุณเสีย
ผมให้คุณนวดคอไม่ใช่หักคอ
ผมกำลังรูดบัตรให้พี่อยู่
ดับเบิลเคมีอะไรจะพูดไหมครับ
พี่แป้งไม่ดูแลผมเลยพี่แป้ง
ดูแลฉันมากเลยแกนวดไหล่นวดคอให้ฉันด้วย
พี่ป๊อปจะฆ่าแจงบกห้องเหรอเมื่อกี้ใช่ไหมที่พี่วิ่งตามแจงเข้าห้องอ่ะ
ไม่ใช่พี่จะเลี้ยงจุ๊บแจงไว้พี่ไม่ฆ่า
บอกแล้วพี่แป้งผมไว้ใจเอเคผมไว้ใจ
โอ้ทำไมเลี้ยงจุ๊บแจง
อย่าไว้ใจใครทั้งนั้น
ทำไมฆ่าเลย
จริงอย่าเลี้ยงพี่แจง
ฆ่าได้ฆ่าคนนี้
นะพี่กิตพูดอย่างนี้นะจำไว้เลยนะ
ฆ่าได้
ฆ่า
ค่ะ
จุ๊บแจงก็ฆ่าพี่
ไม่เคยฆ่าพี่เลยรอบนี้จะยังไม่ได้เป็นเลยพี่กิต
เฮ้ยพี่ป๊อปไปเรียนหลายรอบแล้วนะเรียนหลายรอบนะ